คืนที่1
Hey, hey, greetings! Welcome to your first day. I hope you like here. Honestly, it is a miracle that you wanted to work here. Our previous employees left for unknown reasons. I was told to instruct you, just in case, you know. So without further ado, let's start. Imagine you got an order, shawarma with cola. You can see the order near the window. To make a shawarma, you need to take a lavash from a package and put it on the work table.
แต่เหมือนอันนี้คือเรา ทำอะไรเคบับอะ แต่นี่คือเป็นแป้งแน่นอน
See the order?
โอเค
Chicken with lettuce.
เห็นออเดอร์ไหม เหรอ
Take the chicken near the meat jumper and put it on the lavash.
นี่คือเนื้อไก่ ไหนอะ โอเคเอามา
Great.
ต่อไปก็เอาผักกาด
Nice.
มา
Now get near the work table and rub the lavash to make shawarma.
แล้วก็ทำการแรปมัน
Congrats, you made shawarma.
เรียบร้อย ได้แล้ว
Now throw it in the
แล้วเราก็มาส่งที่ด้านหน้านะครับ
If everything
โอเค ผักกาดเร็วผักกาดเรานี่น่าจะใกล้หมดแล้วไม่มันหมดแล้ว ทีนี้เราต้องมาเติมสต็อกนะครับโอเคมา เฮ้ยเดี๋ยวนะโยนได้ใช่ไหม โคตรแม่นเลยโอเคใส่ดีๆไป
Made. Now cola. You can find all of the drinks in the fridge near the work table.
โอเคเราสามารถหาเครื่องดื่ม
Open the fridge and take the cola.
ได้จากตู้เย็น
Then
เครื่องดื่ม โคลา ล็อกซี่โคลา อ่ะ
And congratulations!
เรียบร้อยโอ เคก่อนที่ จะเริ่มงาน
I must inform you with some rules, I would say. They're quite flexible, so I'll tell you what changed every day. And as for day,
สำหรับวัน นี้
a strange person might come this night. All you need to do is give him the cola, that's all.
จะมี คนแปลกๆมา คืนนี้
Otherwise, you will be
ผมอ่านไม่ทันแปล ไม่ทัน
fired, I would say. And we have some troubles with electricity, so the lights will go down time to time. So when I will back, interact with the fuse box at the backyard.
What the
Okay, that's all for today. Good luck and have a great night. Bye bye.
โอเคสรุปได้ว่าคือจะมีคนแปลกๆมาหนึ่ง นี่ใช่คนแปลกๆหรือเปล่า โอเคก็คือจะมีคนแปลกๆมานะครับแล้วก็เหมือนจะต้องเอาโคลาให้เขาหรือเปล่าไม่แน่ใจ แล้วก็ ไฟที่นี่มันไม่ค่อยดีมันจะเสีย โอเคมา ออเดอร์คนแรกนี่น่าจะไม่ใช่คนแปลกเท่าไหร่ นี่คือออเดอร์เลยใช่ไหม โอเค ก็คือต้อง ชวาม่านี่มันแปลว่าอะไร มันเหมือนเคบับเลย มันใช่เคบับไหม ผมไม่แน่ใจนะ โอเค ชวาม่า ชวอ หรือชวา ชวอม่าละกัน โอเค ชวอม่า chicken 1 เราเรียนสูตรมาแล้ว โอเค แป้ง ไก่ แล้วก็ผัก ไม่ยากนะครับ แรปเลย แล้วก็ออเดอร์เรียบร้อย อ้าว อ๋อมีอันนี้ด้วย เรามีอันที่เอาอันแค่ไก่ แล้วก็ Bloxy Cola ไม่แล้วผมทำผิดอีกแล้ว อันนี้มันไม่ใช่ เราต้องทำแบบใส่แค่ไก่ เดี๋ยวนะ โอเค ไม่มีอะไร เรียบร้อยครับ อันนี้แบบแค่ไก่ โอเค เสร็จออเดอร์แล้ว คนต่อไป รู้สึกระแวงในประตูตรงนั้น เฮ้ย น่ายิ้มมาเลย โอเค นี่เราทำไว้แล้ว เข้าไป แล้วก็ อีกอันก็คือเป็นไก่อย่างเดียว อ๋อ มันคือเสียงผมเดินชนไอ้โต๊ะนี่ โอเค เสร็จเรียบร้อย เอาหายไปเลย วัด ก็ไม่มีคนแปลกนะ คนเดียวชิคเก้น2 แปลกใช่ไหม ไม่ใช่ว่าเราทำอยู่แล้วเขากระโดดมาใส่เรา จัดไปครับ ชิคเก้น2 เรียบร้อย 3 คนแล้วนะ สถานการณ์ยังปกติดีอยู่ โอ้ ชิต เอาละ ทีนี้เนี่ยเราต้องไปแก้ไฟ ซึ่งน่าจะอยู่หลังร้านตรงนี้ โอเค ไม่น่ามีอะไร หรือเปล่า ซ่อมไฟครับ เสร็จแล้วเรียบร้อย สถานการณ์ปกติดี ไม่มีอะไร มีลูกค้ามาแล้วด้วย ปิด โอเค ปกติ ปกติ ชิคเก้น เช่นเคย คือร้านเรามีเมนูแค่ 3 เมนูใช่ไหม ไม่มีขายอย่างอื่น ไฟดับไปแล้วรอบหนึ่ง แล้วก็ตอนนี้เรายังเหลือเจอคนแปลกนะ ซึ่งยังไม่เจอสักที chicken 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 แล้วก็ Bloxy Cola เฮ้ยเดี๋ยว ไข่ วันนี้สั่งเยอะนะ แต่คือลูกค้าเราหน้าเหมือนกันทุกรอบเลยคืออะไร เสร็จเรียบร้อยแล้วไอ้คนเมื่อกี้อยู่ไหน เชี่ยแอบเข้ามาในร้านแล้วนะ เฮ้ยเฮ้ย ผมว่าคนนี้ไม่น่าจะปกติเท่าไหร่นะ ใช่ไหมบร อ้าวออเดอร์เหรออ๋อเขาจะเอาบ็อกซี่โคล่าใช่ไหม
Thank you.
ขอบคุณ เรียบร้อยโยนให้เลยไป คนต่อไปผมว่ารอบนี้มันจะมีอะไรแน่นอน ก็ไม่มี รับไปครับ ปิดตู้ด้วย เอา จบแล้วคืนแรก
But the sketch, for some reason, Marcus don't work on second sitting that means you need to replicate first. Oh, and also, change the jump and this strange, I would say, to move brief just do this and for some reason, I do think for all this, so please pay attention.
คือ มันจะมีคน ยังไงวะ ผมไม่ค่อยมั่นใจนะ แต่ว่า มันน่าจะเป็นแบบว่าให้เราต้องจำออเดอร์ เท่าที่อ่านดูเมื่อกี้นะ โอเค แล้วรอบนี้เรามีเมนูใหม่ด้วยซึ่งเป็น มะเขือเทศ โอเค คนนี้มาเอาใส่ทั้ง3อย่างแล้วก็บ็อกซี่โคล่า แต่ว่าคืนนี้น่าจะยาก หรืออะไรอ่ะ เดี๋ยวลองใหม่ก่อน ก็ tomato แล้วก็ผักกาด หรือเมื่อกี้ผมโยนแล้วมันตก ลืมใส่ไก่ มาครับ ก็ยังออเดอร์ปกติอยู่ วันนี้ก็คือปกติใช่ไหม รับไป chicken ไก่อย่างเดียว โอเครับไป ตก ไม่เป็นไร กินได้ ไฟดับอีกแล้ว ขยันดับจริงๆ วันนี้มีใครอยู่ในร้านหรือเปล่า ไม่มี โอเคมา มีใครจะไฟไหมแถวนี้ มันจะไม่มีนะ เราจะโดน jump scare นะครับ หลังจากที่เราซ่อมเสร็จ หันหลังมา ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่พอเราเข้าร้านไปเราโดนแน่ ไอ้ตรงนั้นใคร ไอคนตรงนั้นใครครับ ตูม ไม่เห็นมีอะไรเลย ไก่หนึ่งไก่ผักกาดหนึ่งแล้วก็บ็อกซี่โคล่าแต่ตัวที่เราเห็นรอบแรกก็คือมันยังไม่โผล่มาอีกรอบเลยนะ คนเดิม โอเค ไฟทำท่าจะดับอีกแล้ว เฮ้ย คนแปลกมา โอ้ chicken tomato สามอันเลยนะอันนี้ แต่ผมว่าคนแปลกๆเนี่ยเราต้องรีบทำ ไม่งั้นอาจจะมีปัญหา คือซาวแบบกดดันจัดอะตอนเนี้ย เสร็จแล้วอันสุดท้ายไป หน้าตาโคตรแปลกเลย จะมีอะไรมาหรือเปล่า เฮ้ย เดี๋ยวคนเดิม โอ้โห ผมรู้แล้วว่ายังไง ก็คือเราต้องจำออเดอร์ก่อนหน้านี้นะครับ เข้าไปสิ แต่แน่นอนว่าผมจำได้ Chicken Tomato 3 ประเด็นคือ Tomato เราหมด ต้องรีบไปเติมสต็อก เอานี้ไปก่อน ขอเติมสต็อกแป๊บหนึ่ง Tomato โอเค ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ คือตอนนี้ผมรีบทำแบบให้ไวที่สุดเลย เหลืออีกหนึ่งสุดท้าย มา รับไป ครบนะ ขาดอะไร อ๋อก็ครบนี่ ยังไงต่อ ถือว่าไม่ยากนะ ก็แค่เราต้องจำของคนแปลกคนแรกให้ได้ ถ้าจำของคนแปลกคนแรกได้ก็คือ ชิวๆเลย เดี๋ยวผมไปเติมผักกาดก่อนแล้วกัน ไฟทำท่าจะดับอีกแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวเสียง what เอาเฮ้ย เดี๋ยว